นะคะโดยการประสานงานของท่านอดีตผู้กำกับไกรตั้งสง่านะคะแล้วก็ สโมสรโรตารี่พระปิ่นเกล้าธนบุรีท่านสันตินะคะท่านประสานแล้วท่านก็นำสิ่งดีๆมาให้พวกเรานั่นก็คือความรู้ความเข้าใจ เริ่มต้นตั้งแต่ท่านวิทยากรที่พวกเราอยากจะฟังท่านมากก็คือท่านประโมทไม้กลัด นะคะท่านก็มาแล้วก็ทีมวิทยากรจาก วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะซึ่งเป็นวิศวกรจาก สถานศึกษาแล้วก็มหาวิทยาลัยหลายๆที่ด้วยกันเช่นพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะคะแล้วก็อีกหลายที่ด้วยกันซึ่งวันนี้จะมีวิทยากรทั้งหมด ที่เห็นเก้าอี้อยู่เลยนะคะก็8ท่านด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารักกันจริงนะคะชาวถนนใหญ่อย่าเพิ่งรีบกลับนะคะ ท่านมีอะไรท่านถามได้เลยในช่วงท้ายแต่ท่านต้องอยู่กับเราจน5 โมงเย็นนะคะ นะเดี๋ยวเอาขนมให้กล่องหนึ่งนะคะเดี๋ยวคุณครูกำจองนิดนะคะ เจ้าหน้าที่คุณครูทำนองช่วยจัดการหน่อยนะคะไปเบิกขนมมาขนมใหญ่กี่คนคือที่ให้ขนมใหญ่เพราะว่ามาตั้งแต่10 โมงนะคะเห็นใจยังไม่ได้ทานข้าวกลางวันเราก็ต้องขอโทษด้วยที่เราไม่ได้เตรียมอาหารกลางวันไว้ให้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราได้รับการสนับสนุนจาก ผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการซึ่งบางท่านก็เป็นมิตรโรแทเรียนของโรตารี่ลพบุรีหลายท่านนะคะก็เป็นองค์กรที่เป็นเครือข่ายกันอยู่เช่นวันนี้ใส่เสื้อแดงมาก่อนเลยแมคโครลพบุรีนะคะทางแมคโครลพบุรีก็ท่านใจดีมากเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเราก็ได้รับแจกเป้สำหรับเด็กๆที่ได้รับผลกระทบนะคะในเรื่องของน้ำท่วมตั้งแต่ปี 54 นำเป้มาให้เด็ก800 ใบด้วยกันให้กับเด็กๆในสถานศึกษาในอำเภอต่างๆอำเภอเมืองท่าวุ้งแล้วก็บ้านหมี่นะคะ800 ใบ นอกจากแมคโครแล้วก็จะมีโตโยต้าอุดมชัยลพบุรี แข็งลพบุรีนะคะ ห้างหุ้นส่วนจำกัดกิจเจริญทรัพย์ บริษัท ขอโทษค่ะไทยรุ่งเรืองลพบุรีธุรกิจ